ร่วมสนับสนุนโดย น้ำยาเปลี่ยนสีผมครูเซต ถึงแม้ต่างคนต่างฮอตไม่แพ้กันอยู่แล้ว แต่เมื่อต้องมารวมตัวกันในโปรเจกต์พิเศษ SODA 5 ทั้งสามสาวเสียงดีจากค่ายพอดีม่วนอย่างเมจิราพร พร จันทพร และเนย ภัสวรรณก็ดูลงตัวสุดๆค่ะ กลมกล่อมมากๆกับผลงานเพลงสังหารหมู่ ที่ตอนนี้กระแสแรงติดลมบนไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา SODA 5 ศิลปินจากค่ายพอดีม่วนค่ะ น้องพร จันทพรค่ะ เจ้าของผลงานเพลงปูนิบอิปิ แล้วก็สังหารหมู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเนย ภัสวรรณค่ะ เจ้าของผลงานเพลงฝากไปลาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเมย์ จิราพรค่ะเจ้าของงานเพลงผู้สาวขี้เหล้าค่ะ
ก็คือว่า ทางค่ายพอดีม่วนนะคะอยากมีโปรเจกต์พิเศษ แล้วก็อยากทำเพลงพิเศษให้ FC แล้วก็ทุกๆคนนะคะได้ฟังเพลงพิเศษของค่ายพอดีม่วนนะคะพวกเราก็เลยถือการรวมตัวของสามสาว SODA 5 เลยนะคะ วันนี้พวกเราก็มีผลงานเพลงสังหารหมู่ออกมาเป็นผลงานเพลงแรกนะคะ แต่ว่า SODA 5 นี้ไม่ได้มีแค่ผลงานเพลงเดียวนะคะ มีตั้ง 5 ผลงานเพลงเนี่ยนะคะ ผลงานเพลงที่1นะคะผลงานเพลงสังหารหมู่ ผลงานเพลงที่ 2 ผลงานเพลงหนังสือเล่มเก่าของน้องเนยภัสวรรณนะคะ
หนังสือเล่มเก่าค่ะ
ผลงานเพลงที่ 3 ก็เป็นสัญญาอาฆาตของน้องพร จันทพรนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงที่กำลังจะปล่อยออกมานะคะเป็นผลงานเพลง
ยังไม่บอกดีกว่าน้องพรขออุบไปก่อนนะคะ ให้ FC ไปติดตามดีกว่านะคะ
ไว้ก่อน
นะฝากติดตามพี่เมย์ จิราพรด้วยแล้วกันนะสำหรับผลงานเพลงใหม่ๆที่กำลังจะออกมาในโปรเจกต์ SODA 5 นะคะและยังเหลืออีกผลหนึ่งผลงานเพลงเป็นผลงานเพลงเร็วๆรวมตัวกันสามสาว SODA 5 ค่ะ
เป็นไงบ้างกับกระแสเพลงสังหารหมู่ที่เราร้องด้วยกัน3คนเพราะกระแสมันดีมาก
โอเคมากเลยค่ะรู้สึกปลื้มมากเพราะว่าพวกเราอะค่ะเป็น ศิลปินน้องใหม่ที่ขึ้นมาค่ะแล้วก็เลยดีใจมากๆที่ได้แบบเห็นผลงานเพลงเราได้มีคนรู้จักแล้วก็ได้มีคนติดตามอะไรเงี้ยค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็ต้องแบบพึ่งพาตัวเองด้วยนะคะ อายุน้อยที่สุดแล้วนะคะใน SODA 5 นี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก็เปลี่ยนบุคลิกตัวเองไปนะคะ ท้าทายกับตัวเองนะคะ ว่าร้องเพลงสังหารหมู่ร้องกับน้องๆเป็นที่สุดเลยนะคะ ก็น้องๆก็มีแต่คนเสียงดีๆนะคะ ก็รวมตัวกันออกมาก็เพลงก็กลมกล่อมนะคะ ได้อรรถรสค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่มีคนร้องเพลงของเรา cover เยอะมาก
อ๋ออันนี้รู้สึกแบบว่า ที่สุดของที่สุดของการเป็นนักร้องเลยอะเพราะว่าปกติพวกเราออกเพลงมานี่ก็คือบางเพลงของเราก็มีกระแสบางเพลงของเราก็ไม่มีกระแสแต่ว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่รวมตัวกัน3คนก็คือเป็นถือว่าเป็นโอกาสดีที่เขานำไป cover เขานำไปขับร้องและเขานำไปประกวดในรายการต่างๆนี่พวกเราก็คือแบบบางทีฟังแล้วก็อยากจะร้องไห้เลยเพราะว่าอุ๊ยมันดีใจมากๆอะค่ะก็ขอฝากผลงานเพลงด้วยแล้วกันนะสำหรับผลงานเพลงสังหารหมู่ค่ะฝากติดตามได้ทางช่อง YouTube พอดีม่วนแล้วก็ฝากติดตามได้ทาง Facebook ของพี่เมย์ จิราพรแล้วก็น้องเนย ภัสวรรณน้องพร จันทพรนะคะพิมพ์ไปแบบนี้ค่ะพร จันทพรเมย์ จิราพรแล้วก็เนย ภัสวรรณเดี๋ยวก็เห็นเองค่ะ
น้องสิจัดการจัดการจัดการสังหารหมู่ หรือถอยปิดประตูให้อ้ายกับเขา มีแห้งต่อ
หรือสิย่างเข้าครัวหยิบมีดคมคม มาเชือดคอ ให้สะใจแล้วรอตำรวจมาจับ
ไปค่ะคุณผู้ชมไปกดติดตาม Facebook ของสามสาวรอกันไว้เลย คุณจะได้ไม่พลาดเพลงพิเศษของทั้งสามสาว SODA 5
น้องสิจัดการผู้หญิงหน้าด้านที่แย่งแฟน
ที่กำลังจะทยอยปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันเร็วๆนี้ค่ะ
หรือชำระความแค้นกับอายที่ตัวที่นอกใจ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่
หรือสิเก็บเสื้อผ้ากล่าวคำอำลาแล้วจากไกล
แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
แต่ที่ทำได้
ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
คือยืน
นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย
เสียใจที่อาย เหตุการณ์